สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แห่ซื้อเลขหลวงพ่อทบ เกลี้ยงแผง ศิษย์นับหมื่น แห่ร่วมบวงสรวง ครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี วันมรณภาพหลวงพ่อทบ เกจิอาจารย์ชื่อดัง วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่วัดช้างเผือก ตำบลวังชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เนื่องในวันครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี วันมรณภาพของท่าน โดยมีศิษยานุศิษย์จากทั่วสารทิศกว่า หนึ่งหมื่น คน นำเครื่องบวงสรวงมาถวาย และเข้าร่วมพิธีดังกล่าว โดยมีดอกเตอร์ดิเรก ถึงฝั่ง อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งนอกจากพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงพ่อทบแล้ว ยังมีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อทบ รุ่นปลดหนี้ร่ำรวย ซึ่งจัดสร้างโดยพันตำรวจตรีทเดช กล่อมเกลี้ยง ผบกกพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อถวายแก่วัดให้นำไปให้ศิษยานุศิษย์ได้เช่าบูชา เพื่อนำปัจจัยมาบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานภายในวัด ทั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเกจิอาจารย์ ผู้ทรงวิทยาคมจำนวนสี่รูป นั่งปกอธิษฐานจิต ได้แก่หลวงปู่วี ธีระปัญโย วัดป่าสัทธาวนาราม อำเภอลมเก่า พระครูโพพัชรธรรม พระอาจารย์เด่น วัดโพกลาง อำเภอเมือง เพชรบูรณ์ พระอธิการบรรทบ มหาวีโร เจ้าวาดวัดช้างเผือก อำเภอเมือง เพชรบูรณ์ พระครูสุตศรี ตราธิคุณ รองเจ้าคณะอำเภอ สนามชัยเขต เจ้าวาดวัดห้วยน้ำซับ จังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับประวัติหลวงพ่อทบเกิดเมื่อวันที่ สาม มีนาคม พศ สองสี่สองสี่ ตรงกับสมัยรัชกาลที่ ห้า ที่บ้านยางหัวลม ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่ออายุได้ สิบหก ปี ตรงกับปีพศ สองสี่สองศูนย์ ได้ทำพิธีบรรพชาสามเณร เรียนหนังสือขอม และไสยเวทวิทยาคม จนมีความรู้แตกฉาน พออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดช้างเผือก และศึกษาวิทยาคมเพิ่มเติมจากพระอาจารย์ศรี พระอาจารย์ปาน และหลวงทศบัน ซึ่งเป็นฆราวาสผู้มีอาคมแก่กล้าอยู่ในขณะนั้น และศึกษาวิปัสสนากรรมฐานจากพระครูเมือง จนเป็นที่เลื่องลือว่าท่านสามารถนั่งวิปัสสนาได้หลายวัน โดยไม่ฉันอาหารเลย หลวงพ่อท่านเป็นพระนักพัฒนา สร้างเสนาโบสถ์วิหารให้แก่วัดต่างๆมากมาย ในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอชนแดน ก่อนจะกลับมาจำพรรษาที่วัดพระพุทธบาทเขาน้อย อำเภอชนแดน ก่อนกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเผือก และมรณภาพที่วัดนี้ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม พศ สองห้าหนึ่งเก้า ตรงกับสมัยรัชกาลที่ เก้า รวมสิริอายุได้ เก้าสิบห้า ปี เจ็ดสิบสี่ พรรษา หลังมรณภาพคณะศิษยานุศิษย์ได้นำศพบรรจุไว้ในโลงแก้วตามคำสั่งสุดท้ายก่อนมรณภาพว่า ห้ามนำร่างกายกูไปเผาต่อมาในวันข้างหน้าร่างกายนี้จะมีคุณประโยชน์ต่อวัด ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายในงานได้มีพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่จำนวนมากแต่ที่คนถามซื้อมากที่สุดจะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับหลวงพ่อเช่น สี่เจ็ด เป็นวันครบรอบวันมรณะ หนึ่งสี่สอง เป็นอายุของหลวงพ่อ และ หนึ่งเก้า ซึ่งเป็นวันที่หลวงพ่อมรณภาพ ซึ่งตัวเลขทั้งสามตัวนี้ก็มีคนกว้านซื้อไปหมดแล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ